กฎข้อที่ 26 แต่งตัวให้เหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ วันนี้สำคัญนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันเดียวที่ชีวิตของคุณอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง แล้วคุณจะมองข้ามความสำคัญของวันนี้ได้ลงคอเชียวหรือคะ ถ้าอย่างนั้น คุณก็ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวให้สมกับความสำคัญของวันสักหน่อย แต่ก็คงไม่ใช่แบบเดียวกับที่แม่บอกฉันสมัยเมื่อยังเด็กว่า ต้องใส่กางเกงในสะอาดๆเท่านั้นนะลูก เพราะลูกไม่มีทางรู้หรอกว่าจะโดนรถเมล์ชนเอาเมื่อไหร่ ถ้ายังเด็ก ฉันก็ชอบความคิดนี้อยู่หรอกค่ะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่ากางเกงในสะอาดๆจะมีความสำคัญถึงขั้นคอขาดบาดตายขนาดนี้ โดยเฉพาะในเวลาที่คุณลงไปนอนแอ้งแม้งอยู่บนพื้นถนน ฉันเคยนึกภาพเล่นๆแบบที่แม่บอกเหมือนกันนะคะ ว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุ แล้วมีคนหามส่งโรงพยาบาลได้ทัน พอถอดเสื้อผ้าที่ฉีกขาดและกางเกงชุ่มเลือดออก พวกเขาก็จะมองต่ำลงมา และอ้าปากค้างด้วยความสยองขวัญ พร้อมอุทานว่า แย่ที่สุด สุดจะแย่ เด็กคนนี้ใส่กางเกงในซ้ำ2 วันแล้ว พวกเราเผ่นกันเถอะ คุณคิดว่ามันจะขนาดนั้นเลยเหรอคะ จะเห็นว่ากฎหลายต่อหลายข้อมักจะเกี่ยวข้องกับการเลือกอย่างมีสติ การตัดสินใจอย่างมีสติ และการตระหนักรู้อย่างมีสติ เท่าที่ฉันเฝ้าสังเกตการผู้คนมากมาย ฉันพบว่าคนที่มีความสามารถในการควบคุมชีวิตได้ จะเป็นคนที่มีสติมั่นคง พวกเขาจะมีความตระหนักและตื่นรู้อยู่ตลอด รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าชีวิตจะไปถึงไหน คุณเองก็เหมือนกันค่ะ ถ้าอยากให้ชีวิตมีอะไรมากกว่าการเสี่ยงดวงไปเรื่อยๆ หรือต้องคอยลุ้นระทึกกับเรื่องที่ผ่านเข้ามา ว่ามันจะดีหรือร้ายแล้วก็ คุณต้องมีสติคอยกำกับตัวเองไว้ค่ะ คนเราตั้งสติได้ทุกวันละค่ะ ด้วยการแต่งตัวดีเอาฤกษ์เบิกชัย เมื่อแต่ละวันเป็นวันสำคัญ ตอนเช้าตื่นนอนขึ้นมาก็แปรงฟัน อาบน้ำ สระผม ฟอกสบู่ โกนหนวดโกนเครา แต่งหน้าทาปาก หวีผม ทำเรื่องพื้นๆอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณดูดี รู้สึกดี มีความสดชื่นตื่นตัว แล้วก็แต่งตัวให้ดูมีสไตล์ เข้ากับบุคลิก กาลเทศะ สะอาดสะอ้าน ทะมัดทะแมง เหมือนกับจะไปสัมภาษณ์งานหรือไปงานเลี้ยงสังสรรค์นอกบ้าน คุณแต่งตัวอย่างไรก็จะได้รับผลเช่นนั้นค่ะ ถ้าคุณแต่งตัวเท่เก๋หรือดูมีความสำคัญ ชีวิตในวันนั้นของคุณก็จะราบรื่น มีผู้คนอยากให้ความช่วยเหลือ หรือเกรงอกเกรงใจ ถ้าคุณแต่งกายให้ภูมิฐานเป็นเรื่องเป็นราว ผู้คนรอบข้างก็จะปฏิบัติต่อคุณแตกต่างไปจากเดิม แล้วตัวคุณเองก็จะมีท่าทีตอบสนองต่อคนเหล่านั้น ต่างไปจากเดิมด้วยเช่นกัน วงจรนี้จะวนเป็นงูกินหางต่อไปเรื่อยๆ ฉันขอย้ำชัดๆว่า การแต่งกายให้ภูมิฐานดูดี ไม่ได้หมายถึงการแต่งกายอย่างเป็นทางการเสมอไปนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องติดกระดุมยันคอหอย หรือใส่สูทพอดีตัวเป๊ะจนทำให้อึดอัด แค่แต่งกายให้เป็นเรื่องเป็นราวเหมาะสมกับตัวเอง และกาลเทศะก็พอ คุณคงอยากรู้ใช่ไหมว่า ถ้าเป็นวันหยุดจะต้องแต่งตัวอย่างไร คุณแต่งตัวตามสบายได้เลย แต่ก็ไม่ใช่สบายจนดูเหมือนปล่อยเนื้อปล่อยตัวเป็นยายเพิงตาเฉมนะคะ เพราะบางทีคุณก็ต้องไปพบปะเพื่อนฝูง หรือญาติพี่น้องในวันหยุดอยู่เหมือนกัน เว้นแต่ว่าคุณจะใช้เวลาทุกๆวันหยุด อยู่คนเดียวตลอดนั้นก็อีกเรื่อง การแต่งตัวดีไม่ใช่เฉพาะแต่คุณเท่านั้นที่จะได้ประโยชน์ คนอื่นเขาก็ได้ประโยชน์ตรงที่เห็นคุณแล้วสบายตาสบายใจ เพราะใครๆหรือแม้แต่คนในครอบครัว ก็ไม่ได้อยากเห็นคุณในสภาพสกปรก กระเซาะกระเซิง ยับเยินยุยี่ ไม่ดูแลตัวเองให้ดีหรอกนะคะ จะว่าไปเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวคุณทั้งนั้น แล้วจะให้ใครมาดูแลแทนคุณล่ะคะ เชื่อไหมคะ ถ้าคุณแต่งตัวดีเอาฤกษ์เอาชัยเหมือนทุกวันเป็นวันสำคัญอยู่ตลอด คุณจะเห็นผลลัพธ์อันน่ามหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง คุณจะมีความภาคภูมิใจ ความเคารพตัวเอง และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แต่ทั้งนี้คุณไม่ต้องเชื่อฉันทั้งหมดก็ได้ เอาแค่แต่งตัวให้ดูดีก่อน แล้วลองดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม ถ้าภายในระยะเวลา2 สัปดาห์คุณยังไม่รู้สึกมีชีวิตชีวา หรือรู้สึกเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ก็ค่อยกลับไปแต่งตัวแบบเดิมๆ แล้วสาปส่งกฎข้อนี้ไปเลยค่ะ แต่ยังไงฉันก็ขอรับประกันว่า คุณจะรู้สึกดีกับตัวเอง สามารถเผชิญหน้าในแต่ละวันอย่างกระชุ่มกระชวย และสุขสดใสมากกว่าเดิม ถ้าคุณปลูกฝังนิสัยการตั้งสติ ตั้งความจงใจให้กับชีวิตจนเคยชินแล้ว คุณจะไม่สามารถแต่งตัวช่วยๆออกจากบ้าน ไปพบปะผู้คนได้เลย ถ้าคุณแต่งกายให้ภูมิฐานเป็นเรื่องเป็นราว ผู้คนรอบข้างก็จะปฏิบัติกับคุณแตกต่างออกไปจากเดิม